คัมภีร์ทานตะวัน เป็นชื่อของสุดยอดคัมภีร์ยุทธวิชาหนึ่ง ในนิยายกำลังภายในของท่านกิมย้ง ปรากฏครั้งแรกในเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักรครับ ซึ่งชาวยุทธต่างแย่งชิงกัน และหวังครอบครองเพื่อความเป็นใหญ่ คัมภีร์ทานตะวันนับเป็นสุดยอดวิชาในยุทธภพ แต่มีวิธีการฝึกปรือที่แปลกประหลาด ซึ่งแตกต่างจากวิชาทั่วไป กล่าวคือ ในคัมภีร์วิชาทั่วไปนั้น บทแรกจะฝึกง่าย และบทต่อๆไปจะฝึกยาก แต่สำหรับคัมภีร์ทานตะวันนั้น บทแรกจะฝึกยาก หากผ่านอุปสรรคบทแรกไปได้ บทต่อไปก็มิใช่ปัญหาครับ สาเหตุที่บทแรกฝึกยากนั้น เนื่องจากผู้ฝึกคัมภีร์ทานตะวันจำเป็นต้องตัดอวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเองเสียก่อน เพื่อฝึกปรือกำลังภายในตามคัมภีร์ มาอย่างนั้น ระหว่างการฝึกปรือจะเกิดธาตุไฟเข้าแทรก และทำให้เสียชีวิตในที่สุด นอกจากนั้นยังต้องกินยาที่อยู่ในคัมภีร์ เป็นเหตุให้หนวดเคราหลุดร่วงทีละน้อย เส้นเสียงและนิสัย แปรเปลี่ยนคล้ายผู้หญิง และกระบวนท่าในคัมภีร์ทานตะวันนั้นหนึ่งกระบวนท่ายังเปลี่ยนแปลงได้อีกหลายสิบประการ สลับซับซ้อนยิ่ง ตัวผู้ฝึกเองก็จะมีท่าร่างรวดเร็ว ก่อกวนศัตรูจนตาลาย ทำให้มองไม่เห็น ต่อให้เห็นจุดอ่อนในกระบวนท่า แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คัมภีร์ทานตะวัน แบบวิชาเพลงกระบี่พิชิตมาร 72 กระบวนท่า แม้จะมีต้นฉบับเพียงหนึ่งเล่ม แต่ต่อมาได้แยกย่อยออกไปอีก ทำให้หลายๆท่านเริ่มสับสนกันครับว่า เล่มไหนสมบูรณ์ เล่มไหนไม่สมบูรณ์ ในคลิปนี้ผมจึงรวบรวมข้อมูลของคัมภีร์ทานตะวัน เพื่อมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับ และจะเน้นไปที่เพลงกระบี่ปราบมาร 72 กระบวนท่านะครับ เพราะน่าจะใกล้เคียงกับคัมภีร์ทานตะวันจากต้นฉบับมากที่สุดแล้ว ที่มาของคัมภีร์ทานตะวันนั้นถูกแต่งขึ้นโดยขันทีผู้หนึ่งในราชการก่อน และไม่อาจสืบสาวประวัติความเป็นมาได้ ในรอบ 300 ปี ไม่มีผู้ใดฝึกปรือได้สำเร็จ จนกระทั่ง100 ปีก่อน คัมภีร์เล่มนี้ตกไปอยู่ในมือ มหาสมณะใบไม้แดง เจ้าอาวาสวัดเซาหลิน มณฑลฝูเจี้ยน แต่มหาสมณะใบไม้แดงนั้นก็มิได้ฝึกปรือ แต่เดิมวัดเซาหลินนั้น ต้นกำเนิดอยู่ที่ภูเขาซงซาน มณฑลเหอหนาน ส่วนวัดเซาหลินมณฑลฝูเจี้ยน ถือเป็นสาขาที่2ครับ เนื่องจากว่าอยู่ทางทิศใต้ของวัดเซาหลินเดิม จึงเรียกว่าวัดใต้ วันหนึ่ง งักเซียว และฉัวจื้อหง สองศิษย์สำนักหัวซาน ได้มาเยือนวัดเซาหลินทางใต้ เขาทราบว่าคัมภีร์ทานตะวันอันลือเรื่องอยู่ที่วัดแห่งนี้ จึงลอบขโมยอ่าน แต่ด้วยเวลาฉุกละหุก ทั้งสองคนมิอาจอ่านคัมภีร์พร้อมกันได้ จึงแบ่งกันท่องคนละครึ่ง เมื่อกลับไปหัวซาน ทั้งสองคนร่วมกันค้นคว้าวิชาในคัมภีร์ แต่กลับปะติดปะต่อเนื้อหากันไม่ได้ ต่างฝ่ายต่างโทษกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งจำผิด เป็นเหตุให้ศิษย์พี่น้องที่สนิทสนมกันกลับกลายเป็นศัตรูกัน เมื่อมหาสมณะใบไม้แดง เจ้าอาวาสวัดเซาหลินทางใต้ ทราบเรื่องเกี่ยวกับงักเซียวและฉัวจื้อหงที่ขโมยอ่านคัมภีร์ จึงได้ส่งโตงวนเซียงซือผู้เป็นศิษย์ให้ไปตักเตือนไม่ให้ฝึกปรือคัมภีร์ทานตะวัน แต่มิคาดโตงวนเซียงซือกลับกลายเป็นที่ปรึกษาให้กับงักเซียวและฉัวจื้อหงครับ และยังช่วยกันวิเคราะห์คัมภีร์ทานตะวัน โตงวนเซียงซือให้ทั้งสองคนท่องข้อความออกมา ตัวเองนั้นก็แกล้งทำเป็นรู้และอธิบายอย่างจริงจัง แต่ความจริงลอบท่องจำข้อความและแอบเขียนลงบนผ้าจีวร โตงวนเซียงซืออาศัยอยู่บนหัวซานได้8วันก็ลงจากเขา หลังจากนั้นก็สึกเป็นเพศฆราวาสใช้นามว่าลิมเอียงโต และตีความคัมภีร์ทานตะวัน บัญญัติเป็นเพลงกระบี่พิชิตมาร 72 ท่า สร้างชื่อไปทั่วทั้งแผ่นดิน และยังก่อตั้งสำนักคุ้มภัยบุญบารมีอีกด้วย เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ มหาสมณะใบไม้แดงเห็นว่าคัมภีร์ทานตะวันนั้นยั่วยวนผู้คนจนหลงผิด ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ จึงเรียกศิษย์ทั้งหลายมาอธิบายว่าคัมภีร์ทานตะวันนั้นแม้จะลึกล้ำพิสดาร แต่การฝึกปรือยากที่สุดคือด่านแรก หมายถึงต้องตัดความเป็นชายทิ้ง ถึงจะเริ่มฝึกปรือได้ ไม่สมควรให้ตกทอด เพราะจะเป็นการทำร้ายชนรุ่นหลัง เมื่อกล่าวเสร็จก็โยนคัมภีร์ลงเตาไฟ เพื่อเผาคัมภีร์ทานตะวัน อันเป็นต้นฉบับทิ้ง ด้านงักเซียว และฉัวจื้อหง แห่งสำนักหัวซาน ร่วมกันเขียนคัมภีร์ทานตะวันขึ้นมาใหม่ โดยเขียนเท่าที่ตัวเองจำได้ แต่เวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้ว ความจำที่มีต่อคัมภีร์ยิ่งลดน้อยลง ทั้งสองยังตีความคัมภีร์กันคนละด้าน งักเซียวให้ความสำคัญด้านลมปราณ ฉัวจื้อหงให้ความสำคัญด้านกระบี่ จึงเป็นเหตุให้สำนักหัวซานนั้นแบ่งเป็นฝ่ายกระบี่และฝ่ายลมปราณ โดยงักเซียวเป็นผู้นำฝ่ายลมปราณ และฉัวจื้อหงเป็นผู้นำฝ่ายกระบี่ครับ ต่อมาเหล่าผู้อาวุโสนิกายสุริยันจันทราซึ่งเป็นนิกายอสูรได้บุกขึ้นเขาหัวซานและช่วงชิงคัมภีร์ทานตะวันฉบับที่งักเซียวและฉัวจื้อฮงเขียนขึ้นสำนักหัวซานจึงเรียกระดม5สำนักขุนเขากระบี่อันเป็นพันธมิตรได้แก่ซงซานหานซานไทซานเหิงซานแต่สุดท้ายคัมภีร์ทานตะวันก็ถูกผู้อาวุโสนิกายอสูรช่วงชิงไปส่วนงักเซียวและฉัวจื้อฮงก็ถูกฆ่าตายในศึกครับจากนั้น5ปีต่อมานิกายอสูรย้อนกลับมาอีกครั้งเหล่าผู้อาวุโสนิกายอสูรคิดค้นวิธีทำลายเพลงกระบี่ของ5สำนักได้คาดว่าคัมภีร์ทานตะวันนั้นมีส่วนช่วย5สำนักกระบี่สู้ไม่ได้จึงหลอกล่อเหล่าผู้อาวุโสนิกายอสูรให้หลงกลและถูกขังอยู่ในถ้ำจนตายแต่ก่อนตายพวกเขาได้สลักวิธีทำลายเพลงกระบี่ของ5สำนักไว้บนผนังถ้ำส่วน5สำนักขุนเขากระบี่ก็สูญเสียยอดฝีมือในการศึกครั้งนี้ด้วยครับเป็นเหตุให้เพลงกระบี่หายสาบสูญเป็นจำนวนมาก เนื่องจากคัมภีร์ทานตะวันนั้นมีผู้นำไปคิดค้นและตีความใหม่หลายครั้งดังนั้นจึงสรุปได้ดังนี้ครับคือคัมภีร์ทานตะวันต้นฉบับถูกมหาสมณะใบไม้แดงเผาทิ้งส่วนคัมภีร์ทานตะวันเล่มที่2ถูกลิ้มเอียงโตหลอกให้งักเซียวและฉัวจื้อฮงท่องออกมาและได้ลอบเขียนลงบนผ้าจีวรนำไปคิดค้นเป็นเพลงกระบี่พิชิตมาร72ท่าใช้พิชิตทั่วแผ่นดิน คัมภีร์ทานตะวันเล่มที่3งักเซียวและฉัวจื้อฮงร่วมกันท่องออกมาใหม่แต่จดจำเนื้อหาไม่ได้เท่าเดิมภายหลังก็ถูกเหล่าผู้อาวุโสแห่งนิกายอสูรแย่งชิงไปและคิดค้นเพิ่มเติมจนกลายเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ประจำนิกายสุริยันจันทราซึ่งต่อมาตงฟางปู้ป้ายได้ฝึกปรือครับจนได้รับการยกย่องว่าเป็นอันดับหนึ่งในแผ่นดินท้ายสุดตงฟางปู้ป้ายก็ถูกเยี่ยนบ่อชิงฆ่าตายและก็ทำลายทิ้งหากนับตามจริงแล้วคัมภีร์เพลงกระบี่พิชิตมารซึ่งตีความจากคัมภีร์ทานตะวันเล่มที่2ยังมีเนื้อหาสมบูรณ์กว่าคัมภีร์ทานตะวันเล่มที่3ครับที่ผู้อาวุโสนิกายอสูรได้ชิงไปเวลาผ่านไปหลายสิบปีลิมเอียงโตอาศัยเพลงกระบี่พิชิตมาร72กระบวนท่าพิชิตไปทั่วแผ่นดินมีคุณธรรมถือธรรมะช่วยเหลือผู้ยากไร้ได้รับการยอมรับก่อตั้งสำนักคุ้มภัยบุญบารมีขึ้นและยังสามารถเอาชนะเซี่ยงแชจือเจ้าสำนักชิงเฉิงยอดฝีมือด้านเพลงกระบี่อันดับหนึ่งเนื่องจากคัมภีร์ทานตะวันนั้นบทแรกจำเป็นต้องตัดตอนตัวเองก่อนดังนั้นลิมเอียงโตจึงไม่มีบุตรได้แต่รับบุตรบุญธรรมเอาไว้ลิมเอียงโตเห็นว่าคัมภีร์นี้เป็นสิ่งอัปมงคลทำให้ไม่มีลูกหลานจึงนำผ้าจีวรที่เขียนวิชาเพลงกระบี่พิชิตมารไปซ่อนไว้ในใต้หลังคาบ้านเก่าเมืองฟูโจและไม่ได้สอนให้กับผู้ใด แล้วยังกำกับลูกหลานไว้ว่าห้ามค้นหาโดยเด็ดขาด ดังนั้นสกุลลิ้มจึงมีวิทยายุทธพื้นเพธรรมดา หลานของลิ้มเอียงโตนามว่าลิ้มจิ้มน้ำ มีบุตรในสายเลือดนามว่าลิ้มเพ้งจือ ต่อมาสกุลลิ้มถูกฆ่าล้างตระกูลโดยอื้อชังให้เจ้าสำนักชิงเฉิงผู้เป็นศิษย์ของเซี่ยงแชจื้อเพราะต้องการคัมภีร์เพลงกระบี่พิชิตมารแต่ลิ้มเพ้งจือหนีรอดออกมาได้ต่อมาก็ได้เป็นศิษย์สำนักหัวซานกับงักปุกคุ้งเป็นอาจารย์แต่ตัวงักปุกคุ้งเองก็ต้องการฝึกปรือเพลงกระบี่พิชิตมารมีครั้งหนึ่งลิ้มเพ้งจือทราบจากเล่งฮูชงศิษย์หัวซานอีกคนบอกว่าบิดาตนก่อนตายนั้นสั่งเสียว่าห้ามไปค้นหาสิ่งของที่บ้านเก่าที่อยู่เมืองฟูโจโดยเด็ดขาดแต่ลิ้มเพ้งจือต้องการล้างแค้นจึงไปค้นหาความลับที่บ้านเก่าที่เมืองฟูโจระหว่างค้นหาถูกศิษย์ของซงซานสองคนสกัดจุดเอาไว้ศิษย์ของซงซานค้นหาจนพบเพลงกระบี่พิชิตมารแต่ถูกเล่งฮู้ชงสังหารเล่งฮู้ชงได้รับบาดเจ็บและสลบสลายไปจากนั้นงักปุกคุ้งผู้เป็นอาจารย์จึงช่วยทั้งลิ้มเพ้งจือและเล่งฮู้ชงเอาไว้แต่ก็ลอบขโมยคัมภีร์เพลงกระบี่พิชิตมารไปฝึกปรือเองและใส่ร้ายว่าเล่งฮู้ชงนั้นขโมยไป งักปุกคุ้งฝึกเพลงกระบี่พิชิตมารจนหนวดเขาหลุดล่วงภรรยาของเขาเกิดความสงสัยและจับได้ว่างักปุกคุ้งนั้นใส่ร้ายศิษย์ของตัวเองงักปุกคุ้งจึงอ้างว่าทำเพื่ออนาคตของหัวซานและภรรยาก็ขอให้เขาเลิกฝึกปรืองักปุกคุ้งจึงตัดสินใจโยนผ้าจีวรทิ้งลงหุบเหวขณะนั้นลิ้มเพ้งจือซึ่งซ่อนตัวแอบฟังอยู่ได้ผ้าจีวรไปและฝึกปรือตามเพลงกระบี่นี้งักปุกคุ้งและลิ้มเพ้งจือต่างก็ตอนอวัยวะเพศของตนเองครับงักปุกคุ้งยังเจ้าเล่ห์แสนกลแซงเขียนเพลงกระบี่พิชิตมารเล่มปลอมเอาไว้และหลอกให้คนของจ้อแน่เสียงซึ่งเป็นเจ้าสำนักทรงซานขโมยไปจ้อแน่เสียงจึงฝึกเพลงกระบี่พิชิตมารด้วยวิธีผิดๆครั้งหนึ่งงักปุกคุ้งได้ประลองกับจ้อแน่เสียงเจ้าสำนักทรงซานที่เขาทรงซานเพื่อชิงตำแหน่งประมุขห้าขุนเขากระบี่เพลงกระบี่หัวซานของงักปุกคุ้งแม้รวดเร็วแต่เพลงกระบี่ทรงซานของจ้อแน่เสียงหนักแน่นเข้มแข็งกว่าทั้งสองคนปะทะฝ่ามือกันครั้งหนึ่งงักปุกคุ้งผิวกายถอยไปจ้อแน่เสียงยืนหยัดอยู่กับที่เมื่อปะทะฝ่ามือครั้งที่สองงักปุกคุ้งแอบสอดเข็มพิษเล็กๆไว้ระหว่างนิ้วทำร้ายฝ่ามือของจ้อแน่เสียงพิษแม้เล็กน้อยแต่ก็ทำร้ายจ้อแน่เสียงจนเสียสมาธิ จากนั้นเจ้าแน่เสียงจึงเพิ่มความดุดันในเพลงกระบี่เพื่อหวังพิชิตโดยรวดเร็วก่อนที่พิษจะกำเริบ งักปุกคุ้งหลบซ้ายเลี่ยงขวาจากนั้นเพลงกระบี่พันแปรเปลี่ยนเป็นยืดหดได้และได้ต่อสู้กันอีก20กว่ากระบวนท่าเพลงกระบี่ของงักปุกคุ้งยิ่งมายิ่งเผยช่องโหว่คล้ายกับจะพ่ายแพ้คาดว่าในอีก10กว่ากระบวนท่างักปุกคุ้งต้องโดนกระแทกกระบี่จนหลุดจากมือและเป็นจริงดังคาดเจ้าแน่เสียงเร่งเร้าเพิ่มพลังกระบี่งักปุกคุ้งก็ถูกกระบี่กระแทกจนหลุดมือเหล่าศิษย์ของซงซานโห่ร้องชมเชยเจ้าสำนักตนอย่างถล่มทลายงักปุกคุ้งเข้าหาด้วยมือเปล่าท่าร่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วประดุจภูตพราย จากนั้นงักปุกคุ้งก็พิ้วกายถอยไปยืนอยู่ริมขอบเวทีประลองร่างสายงนเงนคล้ายจะหล่นลงไปแต่เจ้าแน่เสียงสะบัดกระบี่วุ่นวายที่แท้เขาถูกเข็มทิ่มแทงจนตาบอดสุดท้ายงักปุกคุ้งก็ได้รับชัยชนะเพราะเล่ห์เหลี่ยมและพลังฝีมือสุดที่เจ้าแน่เสียงจะทัดเทียมได้ครับ และนี่ก็คือความเป็นมาของคัมภีร์ทานตะวันที่แบ่งออกเป็น72เพลงกระบี่พิชิตมารครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความเป็นมาของคัมภีร์ทานตะวันแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ